สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Zai นะครับผม เดี๋ยวสอนแบบ การเล่นสอนแบบ ในเรื่อง F ในเรื่อง ulti นะ
Time to take some lives.
เนื่องจากแบบเขาเรียกว่าไง skin มันกลับมาวนขายได้นะ skin เก่าที่อยู่ในกล่องยินยาง แต่แม้ก็ skin เปลี่ยน ulti ที่มาใหม่เผื่อแบบบางคน เขาอยากเล่นอะไรเงี้ย skin แบบบางคนอยากซื้อมาลองเล่น แต่แบบเล่นไม่เป็นเนี่ยก็จะมาสอนเล่น ชุดที่ผมยืมมานะ ไม่มีเห็นมันเท่ดิ ใครได้ชุดนี้ไปก็ ต้องพยายามโดดเลยนะ ถ้าเดินปกติไม่มีอะไร ถ้าโดดแม่งมีเอฟเฟกต์เท่เลย เป็นนอกเรื่องละ
I love to be hated.
กลายเป็นรีวิว skin ไป อย่างแรกก็มาเริ่มกัน F นะจริง F แบบมันมีสองมันได้ทั้งสองแบบแหละ จะเป็น F1 ก็ได้ จะเป็น F2 ก็ได้ F1 เนี่ยเราก็จะมีแบบ อะไรป้องกันตัวได้ อย่างแรกคือเราสามารถ กด F ตอนโดนตีได้นะ F1 แต่ F2 อะไม่สามารถกด F ตอนที่โดนตีได้ สมมติเราโดน parry อย่างเงี้ย คือเราโดน damage เต็มๆโอเคกด F กดอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเป็น F1 อ่ะมันจะกดได้ โดนฮิตแรกแล้วก็กด F ได้ เวลากด F1 เนี่ยมันจะแบบ feeling เหมือนเข้าสู่สถานะล่องหนอ่ะ แบบศัตรูมันจะตีเราไม่ได้นะ แต่ก็ต้องระวังบาง ulti นะ ที่มันจะเป็น stun หรือบาง F ที่มันเป็น stun อะ F นี่ไม่น่าติด ส่วนใหญ่จะเป็น ulti มากกว่า บางทีมันจะ stun เราได้แล้วแบบตัวเราจะหลุดจาก F เลยนะ พวก ulti ไวเป้ อะไรพวกเนี้ย ชามเทซ่าอะไรเงี้ย หลักๆก็คือมันไม่ค่อยจะโดนหนักเท่าไหร่ถ้าก่อนกด เดี๋ยวมันจะหลบ damage ได้กับทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้กด3วิ แล้วก็ตอนถ้าเรา
Wherever you are!
กดเสร็จปุ๊บแล้วเรากด F มันก็จะเป็นการ ต่อยพื้นทีหนึ่ง
Come enjoy the bloodshed already!
ทำ damage นิดนึง ก็ถือว่าได้ แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะหลบกันนะไอช็อตต่อยพื้น
Come out, come out, wherever you are!
เนี่ย แต่เวลาคนเห็นไฟวิ่งมาต่อยเขาก็จะรอหลบแหละ เราวิ่งไปใกล้เขามากอะ ก็จะไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ จะแนะนำจริงๆก็ไปแล้วก็แบบ
Come out, wherever you are!
ชาร์จเล่นอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า หรือบางทีมันสามารถ กด F แล้วไปตีขาวได้หมด F ไปแล้วแบบฟ้าหรือไปตีขาวเงี้ยก็คุ้มกว่านะ
Come out, come out, wherever you are!
อย่างดีนะเดี๋ยวนี้มันโดน nerf มาเยอะ เมื่อก่อนปั๊มยาปั๊มอะไรได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ก็ระวังก็คือเวลาเรา F อยู่แล้วกดตีคือหลุดเลยนะ คือหลุดจาก
I need more time.
F เลย ก็ต้องระวังไว้ด้วย บางทีเผลอไปคลิก เวลาจะหนีเราก็พยายามสลิงไว้ แต่อย่าเพิ่งตีนะ รอให้ F จะหมดแล้วค่อยตีอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ไว้ใช้ มันก็ทำให้ตัวเราแบบยืนได้นานขึ้นนะ มันยื้อทำอะไรได้ เป็น F นี้
Brutal? <laughs> I prefer to think of myself as
ส่วนอีก F หนึ่ง ส่วนใหญ่คนได้นิยมเล่นกับ F นี้กันมากกว่า
surgical.
จะเป็น F ที่แบบไว้ทำ damage ก็เป็น F ที่แบบกดแล้วตัวจะพุ่งไปชนศัตรู ก็จะมี damage แต่ไม่สามารถกดตอนโดนตีได้
Time to take some.
สามารถไว้หนีอะไรเงี้ย ได้สมมติเราตีอยู่แล้วเราลง
Come out wherever.
เราก็สามารถพุ่งออกได้นะ แล้วก็แบบหนีอะไรเงี้ย คือมันใช้ได้หลายสถานการณ์ จะพุ่งใส่คนก็ได้ พุ่ง หนีก็ได้
Not yet.
หลักคือ F เนี่ยใช้ตอนโดนตีไม่ได้
What they call violence, I call beauty.
แถม ถ้าตอนพุ่งอะมัน cancel ไม่ได้นะ ถ้าแบบตอนที่กำลังจะง้างอะคือมัน cancel ได้แต่ตอนที่กำลังจะออกตัว เราสามารถ cancel ได้ แต่ถ้าสมมติเราพุ่งไปแล้วเนี่ย คือมัน cancel อะไรไม่ได้ มันจะพุ่งจนสุด ทางที่เราไปก็ระวังไว้ด้วย บางทีอาจจะพุ่งเข้าไปหาดงศัตรู ดง ulti อะไรเงี้ย ที่ cancel มาก็ไม่ทันละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนอาจจะไม่รู้นะ ก็คือ Zai เนี่ยมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน จะมี F 2แบบนะ แบบแรกก็คือสมมติเราตัวยืนพื้นใช่ปะ แล้วกด F อะคือตัวมันจะแบบขึ้นด้านบนรอบหนึ่งแล้วก็พุ่ง จะเพื่อขึ้นแล้วชาร์จแล้วก็พุ่ง แต่ถ้าเรากระโดด หรือแบบตัวเราอยู่กลางอากาศ
Out, come out, wherever you are!
คือเราจะแบบไม่ต้องชาร์จนะคือมันจะพุ่งไปเลย มันก็จะไวกว่านิดนึง
They're not prepared for the torment that awaits.
คือมันก็ชาร์จแหละ แต่มันแบบชาร์จแป๊บเดียว คือมันไม่มี
Come out wherever you are! I need more time.
ไวกว่า แต่มันอาจจะจริงๆมันก็นิดนึง แต่มันไม่ดีอะ แต่มันก็มีผลนะ เพราะว่า บางทีศัตรูเนี่ยเขาหลบ F เราได้ ฉะนั้นถ้าจะแนะนำจริงๆอ่ะ ก็แนะนำให้แบบ
Out, come out wherever
กระโดดแล้วแบบปกติผมจะกระโดดแล้ว F ตลอดเลยนะ คิดไวกว่าใช่ปะไวกว่าปกติ ถ้าศัตรูมันยังหลบกันได้นะ ถ้าเรา F แบบ
wherever you are!
บางทีมันแบบศัตรูมันก็หลบได้ แล้วมันก็ไปหลุดระยะเราละ ก็แนะนำให้เป็นกระโดดแล้ว F เดียว แน่นอนช็อตโดนตีหรือช็อตโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ F ปกติ กระโดดอาจจะแบบไม่ทันได้กด F
Oh, Killing is easy.
ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง
The hard part is making sure it hurts enough.
เอา F ก่อนเนี่ย F เนี่ยเวลาสมมติเราเขาเรียกว่าไง เราสามารถชนคนที่อยู่กลางอากาศได้นะ เวลาชนคนที่อยู่กลางอากาศเราจะฟ้าทันนะผมมันบอทมันสาธิตไม่ได้
Knock it off.
ประมาณนี้ก็ได้ แต่จริงถ้าสมมติศัตรูมันสลิงหรือว่า กำลังทำอะไรอยู่บนอากาศหรือมันกระโดดอะไรเงี้ยเราชนปุ๊บเสร็จเราสามารถแดดไปฟ้าต่อได้ มันก็จะได้ฟ้าอีกทีหนึ่งผมก็ทำบ่อยนะชนเสร็จแล้วก็ไปฟ้า พวกตัวที่มันลอยอยู่ก็จะทำได้นะถ้าตัวติดเพนเงี้ยก็คือไม่ทันนะ ก็เป็นเรื่องอันติ
I love to be hated.
ก็จะมี2 แบบ คนนิยมเล่นแบบ2มากกว่าแต่แบบ1ก็ดีนะแต่คือผมเล่น แต่ผมว่า
They're not prepared. Come out, come out, wherever you are!
น่าจะยื่นยากไปหน่อย ไอแบบแรกมันก็คล้ายแบบ2เลยมีเวลาติปุ๊บก็จะมีเกรดเหมือนกัน เป็นโซ่เหมือนกัน แต่มันแบบไม่ได้รวบเหมือนอันตี2อันตีนี้มันจะเป็นการฟาดแส้ แต่ก็กระชากกลับมา อย่างอื่นก็เหมือนกันหมดเลย ตอนไม่มีเกรดก็ฟาดเหมือนกันเลย แต่อันเนี้ยเวลาเขาเรียกว่า
ตอนมีเกจ
คือมันสามารถหักได้
I need more time.
คือหัน ปกติมันจะเป็นแนวราบไปเวลาใส่ฟาดอันตี2เนี่ย
Come out, come out, wherever you are!
คือเราสมมติเราจะแหงนหน้า ขึ้นบนมันก็ได้แค่ตามพื้นอะแต่เนี้ยมันสามารถแหงนหน้าได้ ตอนกระชากกลับอะ มันจะสามารถกระชากพวกศิลาได้อะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่บนฟ้าพวกฮาดิ
They're not prepared for the torment.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนอันติตอนกระชากเนี่ย มันสามารถตอนที่เรามีเกียร์นะ มันสามารถกระชากพวกหุ่นพวกยักษ์เล็กได้นะ มันก็จะตัวเซ ตัวกระตุกนิดนึงอ่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะ ผมเคยไปลองเล่นอยู่ช่วงหนึ่งถือว่าดีเลยแต่ผมว่าที่2ก็ยังดูได้เปรียบกว่า
I need more time. The world needs a little more bloodshed.
มันเลยพูดถึงอันที่ 2 เดี๋ยวคน น่าจะแนะนำอันที่2มากกว่านะ เมืองแรกก็คือคล้ายอันตีหนึ่งเลยอันตี มาก็มีเกต
Come out wherever you are!
แต่ตอนชาร์จจะเป็นแบบคล้ายๆรวบโซ่ จะเป็นฟาดโซ่ไป ตัวก็จะติดเบิร์นด้วยแถมแบบติดซีซีด้วย ตอนรวบแล้วแบบเพื่อนเรามาฟาเงี้ยก็ค่อนข้างจะแรงนะ ค่อนข้างจะดูดนะบางที ตัวโยกขอบเนี่ยก็จะถูกกระชากกลับมาตรงกลางเนี่ยสมมติมันอยู่กันหลายๆตัวเนี่ยมันก็ดูดมารวมกันเนี่ย เพื่อนเราฟ้าทีหนึ่งก็อาจจะตายได้เลย
Time to take some lives.
ส่วนตอนแบบไม่มีเกรดก็เหมือนปกติเลยนะ เหมือนตีหนึ่งเลยฟาโซ่ปกติเลย แต่แค่ตอนมีเกรดมันค่อนข้างจะดีกว่า ส่วนไซส์สามารถชาร์จได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะมันท่าเท่ากัน เลือกได้ทั้งคู่เลย
Time to take some lives.
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือใส่สามารถตีขาวได้ คือแบบไม่ได้มีแค่ชาร์จอะเราสามารถขาวได้ เหมือนเป็นการตีขาว แต่ฮิตแรกอะตัวเราจะเป็นขาวนะฮิตสองเป็นม่วงฮิตสามเป็นทอง คือฮิตแรกก็ระวังไปตีเขาโดนเขาอาจจะแบบ มีคนปล่อยฟ้าหรือมีคน มาตีข่าวเราด้านข้างเนี่ย เขาก็อาจจะโดน combo โดนอะไรได้ก็จะไม่คุ้ม ulti เรา ถ้าจะตีจริงๆก็
They're not prepared for the torment that awaits them.
อาจจะแบบตี ศัตรูที่มันแบบ กำลังจะหนีอย่างเงี้ยตีให้ตัวมันกระตุก หรือไม่ก็ตีศัตรูที่แบบเวลาหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่บางทีศัตรูอยู่กำลังกระโดดจะแก๊ปเนี่ยเราก็ตีได้ตีให้มันร่วงเนี่ย ทีแบบ skill ลัดหนีเงี้ยเราก็ตีให้มันร่วงได้ หรือไม่ก็ตอนที่เราตีหนึ่งหนึ่ง อย่างแรกก็คือใส่เนี่ยเวลาเราตีโดนใช่ปะมันจะคล้ายๆพวกคาตานะพวกอะไร สามารถตีและงัดได้นะ สามารถตีได้สองฮิตเหมือนพวกคาตานะเลย แล้วก็งัดเนี่ยลองเปลี่ยนบอทแบบ
Out, come out, wherever you are!
เกิดเราตีบอท ก็มันก็งัดติดได้นะ มันจะตีแบบได้สองฮิตเลยนะ ครั้งเราตีข่าวเขาได้ก็จริงแบบ มันก็ได้แค่สองฮิตอะ ฮิตที่สามเนี่ยคือแบบศัตรูมันก็แดดได้ละ แค่มันก็ไม่โดนละ ฉะนั้นเวลา ตีเขาเรียกว่าอะไรต้องอยู่หนึ่งหนึ่งอยู่คนเดียวด้วยนะบางทีเราจะไปตีแบบ จดสถานการณ์แบบตีแบบสามสามแบบตอนกำลังนัวเงี้ยคือโดนฟ้าโดนอะไรไม่ค่อยคุ้มนะ จอดคนเยอะๆก็พยายามแบบฟาดโซ่อย่างเดียวนะพยายามจะไปตี แต่แบบช็อตหนึ่งหนึ่งบางทีเราฟาดแล้วศัตรูมันหลบไงเราก็ต้องแบบไปตีข่าวมัน แล้วก็งัดอะไรเงี้ย พอตีข่าวเสร็จมันก็จะมี combo ของไซอยู่นะ ก็จะมี combo สองรูปแบบ อย่างแรกก็คือ
Out wherever you are!
ขาวขาวงัดกระโดดตี กระโดดตีเสร็จแล้วมันก็ต้องลงมาตีขาวได้อีกสองทีมั้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ กับอีกแบบหนึ่ง
Out, come out, wherever you are!
จะเป็นแบบเนี้ยก็จะไม่ได้โดดแต่จะเป็นตีจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใช่ไหมกระโดดตีน่าจะคุ้มกว่า แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าอะไรตีปกติเป็นท่านี้กับท่านั่งตี ถ้านั่งตีจะเป็นท่านี้ คือตีปกติ กับนั่งตี สังเกตมันจะฟาดโซ่คนละแบบกันนะมันไม่ได้เหมือนกัน
Come out wherever you are.
อาจจะมองไม่เห็นแต่มองพยายามมองสีโซ่อะ ฟังเสียงก็ได้ มันจะแบบคนละแบบกัน ตีกับนั่งตีเพราะฉะนั้นเราสามารถแบบ ตีงัด ตีนั่งตีแล้วก็ตีอีกทีอย่างเงี้ยจะเป็นประมาณนี้ มันก็จะได้3ฮิตพอดี
Come out wherever
แต่จริงกระโดดตีน่าจะคุ้มกว่า แต่บางทีกระโดดตีถ้าพื้นมันไม่ดีมันก็ตีไม่ติดนะ อันนี้บอทมันขยับได้มันขยับไปกว่า แต่ถ้าเป็นปกติมันจะตีได้ มันจะประมาณนี้ ตีทีหนึ่งแล้วก็นั่งตีแล้วก็ตี มันจะครบ3ฮิตพอดี เพราะบางทีกระโดดตีมันค่อนข้างจะใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะตัวเราจะขยับเยอะ บางทีพื้นที่มันอาจจะแบบไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ ก็ใช้แบบตีแล้วก็นั่งตีแล้วก็ตีต่อ ถ้าตีปกติมันจะได้2ถ้านั่งด้วยมันจะได้3แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยเวลา ulti เนี่ยมันสามารถ parry ได้ด้วยนะ ก็คือเหมือน parry ปกติเลย ตอนซับก็จะเป็นแบบท่า ฟาดโซ่ลงมาแล้วก็ฮิวเลือดด้วย มันจะดีนะ จริงเล่นตัวเนี้ยก็พยายามมองพวกเขาเรียกว่าอะไรฟ้ากระบี่กับฟ้า มีดบินไอ้พวกเนี้ยแค่ damage มันจะแรงแล้วมันจะ ปาดเราค่อนข้างจะฟรีนะ เราก็พยายามโฟกัสมันแล้วก็รอ parry มันได้ ผมจะลองท่า parry ให้ดู
Come out wherever you are. Afraid yet?
damage แรงนะน่าจะแรงเลย แถมยังฮิวเลือดด้วยน่าจะข้อดีตรงนี้นะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเวลาสมมติเขาเรียกว่าอะไร เราเป็นตัวทอง จะช่วงจังหวะที่เรากำลังชาร์จก่อนที่จะขึ้นกิ่งอ่ะ คือเราสามารถ cancel มา parry ได้ บางทีเราโดน damage โดนฟ้าอย่างเงี้ยแต่อาวุธศัตรูมันหลายฮิตอ่ะ เราก็สามารถ parry ได้นะต่อให้เราจะโดน damage อยู่ถ้าตัวเราไม่กระตุก ยกตัวอย่างเป็นพวก Dual Blade เนี่ยอาวุธที่มันละลายฮิตอ่ะ
Come out wherever you are.
เนี่ยคือเลือดผมลดไปแล้วนะแต่แบบ ไอ้นี่มันแฮร์รี่ไปไหม
Afraid
เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ แต่ข้อ แล้วก็มาพูดถึงการเล่นแบบ ตัวเนี้ยคือมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเล่นเราจะโดนอะไรค่อนข้างจะหนักเลย บางทีเราจะโดนฟ้าหรือว่าโดนอันติโดนอะไรโดนเอฟ ค่อนข้างจะเยอะ แล้วพอเวลาโลเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะ บางทีโดนฟ้าทีเดียวก็คือตายเลย เพราะบางทีเราชาร์จตัวมันค่อนข้างจะนิ่งนะ บางทีศัตรูมาปาดฟ้าจากด้านหลังจากด้านข้าง เนี่ยคือเราก็จะรับต่อให้เป็นตัวทองมัน ก็ดันรับ damage เยอะอยู่ดีอะ บางทีเราฟาดเนี่ยหรือบางทีเราทำอย่างนี้ก็จริงแต่แบบมีศัตรูแบบมากกว่าหนึ่งเนี่ย เขาก็จะมาฟ้ามาอะไรเราได้ก็เลือดน้อยมันก็อาจจะแบบเล่นไม่ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราฟาดเราระวังด้วยนะตอนเราฟาด ชาร์จปล่อยแบบไม่มีเกียร์อะ
Come out, come out, wherever you are.
เนี่ยพยายามแบบเนี้ยชาร์จแบบเนี้ยชาร์จติงแล้วก็ปล่อย ก็ระวังศัตรูเขาจะแดดนะส่วนใหญ่เวลาศัตรูแดดมันจะชอบแดดตอนกิ้งแรกอยู่แล้วนะ สมมติเราชาร์จแล้วปล่อย ในจังหวะเนี้ยศัตรูมันจะแดด คือมันแดดแน่ๆ ถ้าผมเจอผมก็แดดนะ แล้วบางทีเขาจะแดดมาตีข่าวหรือแดดมาฟ้าเราได้ ก็ต้องระวังไว้ด้วย
Time to take some lives.
ก็พยายามดูเขานิดนึงว่าเขาทำอะไรถ้าบางทีเขาจะแดดเราก็รอก่อนนิดนึงก็ได้ เพราะตัวนี้เวลามันปล่อยฟ้าชนนะมันชนเราไม่ได้แล้วเราเป็นตัวทอง ถ้าเขาเลือกที่จะปล่อยเราก็แบบ เดี๋ยวจะตีเราไงเราก็ปล่อยสวนได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการระยะห่างนิดนึงอะเวลาเล่น
ษาระยะ
อย่างแรกคือโซ่เราอะมันค่อนข้างจะไกล น่าจะประมาณนี้ป่ะ ประมาณ10 เมตร เราพยายามบางคนเขาเล่นเนี่ยพยายามแบบตัวเข้าไปแนบเลย ตัวเข้าไปชิดเลย มันไม่ค่อยคุ้มนะบางทีเราโดนฟ้าโดนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะเจ็บ แต่บางทีมันอันติ อยู่เงี้ย
Time to take some lives.
คือเราก็จะ ลำบากแหละ เราก็พยายามแบบ ปาดเสร็จก็พยายามถอยมาพยายามยักรักษาระยะห่างไว้ ให้มันอยู่ประมาณเกือบปลายโซ่พอดี มันกลางๆก็ได้ไม่ต้องเกือบๆมากเดี๋ยวมันจะแบบไม่โดนอีกถ้าตัวจะ
Come out wherever you are.
ก็แบบปาดเสร็จก็พยายามดูประมาณนี้ เราจะได้ไม่โดน damage นะถ้าศัตรูมันใช้อาวุธที่มันแบบระยะไม่ได้ไกลคือมัน damage มาไม่ถึงตัวเราอยู่แล้ว เราก็ค่อนข้างจะฟรี แต่บางทีมันเป็นตัวอย่างพวกทากาจิเงี้ยเราก็แบบต้องระวัง พยายามแบบอย่าเข้าไปชิดมันมาก พยายามรอ dash หลบ แต่ตัวเนี้ยมันต้องสำคัญก็คือต้องพยายาม dash นะ ที่มันจะโดนพวก F โดน ulti ค่อนข้างจะเยอะพยายามแบบ ชาร์จดูว่าฝั่งศัตรูเขาจะทำอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อย ศัตรูเขาเล็งเราเงี้ยเราก็ dash หลบ dash หลบไปเรื่อยๆ แล้วก็หาจังหวะปล่อยเอามันจะเป็นประมาณนี้นะ step พยายามอย่าโดนหนักให้โดนหนักคือมันเล่นไม่ได้แล้วมันจะไม่ได้ตายคา ulti เลยใช่
I need more time.
แล้วก็อีกแบบหนึ่งในจังหวะที่เราใช้ถ้าไปยืนชาร์จเนี่ยเราอาจจะโดน
เขาเรียกว่าไง
damage อาจจะตายได้เงี้ย แต่เรามี F แล้วเราพุ่งไปหาศัตรูได้ พุ่งไปหาได้ก็จริงแต่คือเลือดเราไม่พอเล่นอยู่ดีเราก็อาจศัตรูตีสวนเรามาเราก็ตายเงี้ย บางทีศัตรูฟ้าเราทีเดียวเราก็ตายเราสามารถ F ขึ้นบนฟ้าได้ แล้วก็ชาร์จลงมาเงี้ย แล้วค่อยออกไปคือแบบฟาดโซ่สักนิดหนึ่งแล้วก็ออกไปเงี้ย แต่เราก็ต้องแบบดูเลือดศัตรูด้วยนะว่ามันคุ้มค่าที่เราจะทำไหมบางทีศัตรูเลือดเต็มหลอดเนี่ยก็แบบอย่าไปหาทำเลยถ้าเราแบบ ฟาดไปมันก็อาจจะไม่ได้อะไร สักเท่าไหร่ แต่มันศัตรูเลือดก็โลเหมือนกันโลเหมือนเราเงี้ยถ้าเราแบบ F ขึ้นไปแล้วฟาดลงมา ศัตรูอาจจะตายได้เงี้ย บางทีเพื่อนเราฟ้าช่วยก็อาจจะตายได้เงี้ย ไม่ค่อยจะคุ้มนะบางทีเรา F ไปโดนคนก็จริงแต่แบบ
Out, come out, wherever you are.
เราอาจจะตีได้ก็จริงแหละ แต่สมมติศัตรูแบบ มาสวนเราละ ในกรณีที่แบบศัตรูมีเพื่อนอีก เพื่อนศัตรูก็อาจจะมาฟ้าเรามาตีข่าวเราอาจจะตายได้ ก็บางจังหวะที่แบบบางสถานการณ์ดีกว่า สามารถ F ขึ้นไปแล้วก็ชาร์จลงมา ได้
I need more time.
ใหญ่ หรือไม่บางทีเราเล่นเราก็ตี1 2 3ไปได้นะ แต่จังหวะนี้ที่3อ่ะพยายามหน่วงไว้นิดนึง
Time to out, come out, wherever you are.
แล้วแบบตี1 2แล้วก็หน่วง3ไปนิดนึงแล้วก็ปล่อย แบบหน่วงให้ฝั่งตรงข้าม dash ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้วิธีนี้นะ
Time to take some lines.
ตีเพราะยังไงเขาก็ dash อยู่แล้วนะตอนที่เราอะที่จะแบบเราจะเป็นแบบ ตัวทองเนี่ย เพราะ damage มันค่อนข้างจะแรงนะ damage 400 500ที่ damage มันค่อนข้างจะแรงอะ เราปล่อยแล้วก็หน่วงอันนี้นึง แล้วก็ปล่อย ก็จะทำแบบนี้ได้ หลักๆอะเรื่องตัวเนี้ยพยายามหลบพยายามแบบรอจังหวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูตัวด้วยว่าแบบเอ้ยตัวเราสู้ตัวนี้ได้หรือเปล่าบางไคลินพวกอะไรทากาจิอะไรเงี้ย
แบบเจอพวกที
มันก็จะมีการเล่นอยู่สองรูปแบบถ้าฝั่งเราไม่ได้มีตัวซับอะ หรือแบบตัวยื้ออะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกที่จะจ่ายก่อนแบบจ่ายไวได้ให้เขา ulti แล้วเราก็แบบก็หนี จ่ายเรียก ulti ฝั่งตรงข้ามแต่มันก็ต้องดูเพื่อนเราด้วยว่ามันแบบเพื่อนเรา ulti เป็นแบบตัวอะไรอย่างเงี้ย คุ้มค่าที่เราจะเรียกไหม แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็แบบรอให้ฝั่งตรงข้ามหมดก่อนพยายามเล่นยื้อ เดี๋ยวตัวเนี้ยมันมีข้อดีก็คือถ้ามันยื้อได้แล้วฝั่งตรงข้ามแบบไม่มี ulti อย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างจะสบายนะบางทีมัน2-1 3-1ได้เลย เพราะว่าเวลามันค่อนข้างจะโกงแหละ ulti มันถ้าแบบเจอคนไม่มี ulti มันจะเก่งเลยแหละ เก่งกับคนไม่มี ulti อะไรเนี่ย feeling เหมือนคล้ายๆพวกทากาจิ ก็จะแบบเก็บไว้ก็จะดีนะก็จะโกงกับอีกแบบหนึ่งก็คือเปิดไว สมมติเราวิ่งไปเจอคนนึงอะ คือเรา F ตอน ulti เนี่ยมันจะรี F อยู่แล้วนะตัวเนี้ย มันก็ลืมบอกไปเลย F เสร็จปุ๊บ ulti รวบ
Come out wherever you are.
สมมติเราแดดแล้วรวบได้ บางทีจังหวะเนี่ยศัตรูแบบไม่ได้มี ulti ส่วนเราเนี่ยบางทีเรารวบแล้วแบบเพื่อนมาปาเนี่ยก็คือตายได้เลยนะ ฉะนั้นก็คือแบบจ่ายไวมันก็จะมีข้อดีของมันอยู่ แต่บางทีถ้าอีกฝั่งหนึ่งจ่ายสวนมาเราก็เล่นไม่ได้นะ เราก็ต้องพยายามหนีเอาอะคืออาจจะแบบมาพลาดได้นิดนึงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะพลาดยากนะ แต่มันพยายามแบบหลบๆเล่นๆได้อยู่แต่มันก็ลำบากอะ ตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบต้องน่าจะเน้นเอาแบบตัวรอดค่อนข้างเล่นได้แต่มันจะมีปัญหาก็คือ
จะเยอะ
เล่นแล้วแบบเอาชีวิตตัวเองไม่รอดอะ บางทีอันติอะไรก็ตายอยู่ดีอะไรเงี้ย นั่นแหละก็พยายามแบบเล่นยื้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบ safe บางทีฝั่งตรงข้าม ulti ฝั่งตรงข้าม F เราก็พยายามหลบนะ พยายามอย่าไปรับ damage เยอะเท่าไหร่ถ้าแบบไม่ได้มีตัว sup คอยฮิวให้อย่างเงี้ย รับเยอะไปบางทีตายคา ulti ค่อนข้างจะบ่อยนะตัวเนี้ย อาจจะต้องเล่นระวังนิดหน่อย แต่ถ้าแบบไม่มีตัวที่ ulti สู้เราได้หรือแบบฝั่งตรงข้ามไม่มี ulti ตัวมันค่อนข้างจะเก่งเลยนะคือแบบเลือกได้เลยว่าอยากฆ่าใคร เยอะ talent ผมก็ ใส่เป็นแบบนี้นะค่อนข้างจะคุ้มแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะก็แค่แนะนำ F ulti ที่เลือกเล่น กับวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆรักษาใช้ F ตอน ulti ก็คือบางทีสมมติเราเลือดเรา low เนี่ย